คนจะไปโฟกัสอาคารนะ แต่จริงๆแล้วผมเองในส่วนตัวของ DEPA ไม่ได้โฟกัสอาคาร เพราะอาคารเป็นสิ่งที่เป็น physical แต่เราโฟกัสว่าสิ่งที่เราจะทำนั้นมันคืออะไร ตึกแรกเนี่ยเราก็จะเป็นตึกเขาเรียกว่าตึกสตาร์ทอัพเพื่อให้สตาร์ทอัพเนี่ยเกิดการสร้างเขาเรียกว่า community เกิดขึ้นนะครับ ถามว่าไม่ไปหรอกแต่เต็มแล้ว EEC เนี่ยเป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับ ตั้งแต่รัฐบาลเดิมจนกระทั่งมาถึงรัฐบาลปัจจุบันคำว่า EEC เนี่ยคือ Eastern Economic Corridor มันมาจากสิ่งที่คิดจากนักเศรษฐศาสตร์ คิดจากนักคิด คิดจากนักยุทธศาสตร์ คิดจากประเทศ ต้องถามว่าประเทศไทยเรามีโครงสร้างเศรษฐกิจแบบไหนก่อน เขาถึงจะมองการขับเคลื่อนว่า EEC เป็นโครงการสำคัญ ผมมองอย่างนี้โดยความรู้ที่มีเล็กน้อย ผมคิดว่าเมืองไทยก็มาจากการส่งออกเป็นส่วนใหญ่ มันก็ทำให้เอ๊ะถ้าจะส่งออกเพิ่มขึ้นมันก็จะต้องมีการขยายโครงสร้างพื้นฐาน เพราะท่าเรือเองก็จะเต็มแล้ว ถ้าเกิดว่าจะส่งออกเพิ่มขึ้นก็ต้องส่งของทางเรือเพิ่มมากขึ้นจริงไหม หรือมีการคมนาคมที่เพิ่มสูงขึ้นนะ คมนาคมอาจจะเป็นทางอากาศหรือทางรถไฟก็แล้วแต่ หรือแม้แต่การสร้างผลิตภัณฑ์ที่มี value added หรือมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น ก็กลายเป็นโครงการว่าเอาที่ไหนล่ะ ถ้าจะไปสร้างเขตเศรษฐกิจใหม่ หรือจะไปสร้างพื้นที่ใหม่ก็ต้องพัฒนากันหมดเลย ไกลท่าเรือหรือดำเนินการไม่สอดคล้องกับการพัฒนาในอดีตนะครับ ก็เลยกลายมาเป็นตัว EEC ก็เลยเป็นนโยบายว่าถ้างั้นก็ต้องมี อี อี ซี ไอ มี อี อี ซี ดี อี อี ซี ไอ ก็เป็น Innovation EECD ก็เป็น Digital ผมก็มองภาพว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะก็ต้องเป็นการสร้าง Deep Tech ให้เกิดภายในประเทศ เกิด อาร์ แอนด์ ดี ที่นำไปสู่ Commercialize นะ ส่วนอีกอันนึง ถ้าเรามัวจะไปทำการวิจัยโดยที่ไม่ได้ทำ Translation Translation หมายความว่าเสร็จแล้วเอามาทำที่นี่เลย เราก็บอกว่าถ้างั้น EECD สมัยนั้นก็เลยเกิดขึ้น ว่าถ้าอย่างนั้นถ้ามีศูนย์ที่หนึ่งและการเป็นเรื่องของดิจิทัลโดยเฉพาะ เพราะดิจิทัลมันเร็ว แต่ถ้าเกิดว่าเรามานั่งทำการวิจัยอาจจะไม่ทัน แต่ถ้าเกิดทำเสร็จแล้วในระดับของ global แล้วมาอยู่ที่นี่ เราน่าจะมีพื้นที่หนึ่งให้เขามาสร้างนวัตกรรมแบบฉับพลันได้ไหม ก็เลยอาจจะกลายเป็น immediate innovation ที่เกิดขึ้นโดยการข้ามโลกข้ามฟ้าข้ามอากาศผ่านโลกมานะ ก็มีพื้นที่หนึ่งที่อยู่ที่นี่ที่ดีป้าดำเนินการอยู่นะครับ เป็นที่ของธนารักษ์ เราก็มองว่าพื้นที่นี้มีประมาณสักเกือบเกือบแปดร้อยไร่ ก็มีส่วนหนึ่งเนี่ยจิสด้าเขาก็ใช้ไปแล้วนะ ส่วนหนึ่งแคทใช้ไป ส่วนหนึ่งทางพลังงานใช้ไป ส่วนหนึ่งทางกรมสรรพากรโดยสรรพากรท้องถิ่นใช้ไป ก็เหลือพื้นที่ประมาณสัก สี่ร้อย กว่าไร่ สี่ร้อย กว่าไร่เราก็เลยขอมาสัก สามสิบ ไร่ สิ่งที่ดีป้าขอ สามสิบ ไร่มาก็จะเป็นตัวอาคาร คนจะไปโฟกัสอาคารนะ แต่จริงๆแล้วผมเองในส่วนตัวของดีป้าไม่ได้โฟกัสอาคาร เพราะอาคารเป็นสิ่งที่เป็น physical แต่เราโฟกัสว่าสิ่งที่เราจะทำนั้นมันคืออะไร เรามองภาพอย่างนี้ว่าถ้าเมืองไทยจะสร้างที่ไม่ใช่การซ่อมแล้วหาสิ่งที่เป็นมูลค่าเพิ่มมา on top บนที่เรียกว่าอุตสาหกรรมดั้งเดิม กับการขยายโครงสร้างพื้นฐานที่รัฐกำลังลงทุน มันคืออะไร บอกอยู่ดีๆคุณจะมาตั้งที่นี่หนึ่งระบบของปัจจัยเอื้อเราหรือเรียกว่า environment ที่เรียกว่าระบบนิเวศเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ support เต็มที่จริงไหมสองคนคำพูดเดียวที่เราคุยมาโดยเสมอต้องกล้ายอมรับมันก็บอกว่าคนของคุณก็ไม่ได้มีเพียงพอกับการเตรียมโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ในการรองรับ สามคุณใช้ผมมาอยู่ที่นี่อะไรนี่คือโจทย์ตั้งแต่ครั้งแรกมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคนพูดก็อาจจะคอมเมนต์ว่าเอ้ยทำไมมันไปสร้างมันไปทำอะไรไอ้คนที่จะคิดว่าให้เขามาเนี่ยเขาจะมาเพราะอะไรคำพูดเดียวของคนที่มองภาพคือถ้ามาต้องมีโอกาสทางการตลาดสิ่งที่เมืองไทยจะ connect ไปภูมิภาคหรือแม้แต่ตัว Market Share ของข้อมูลทางการเกษตรที่เมืองไทยกำลังจะกลายเป็นครัวโลกสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่เขามองตลาดทางด้านดิจิทัลล่ะอ๋อผลิตที่อื่นดีไซน์ที่อื่นแล้วมาขายไทยไม่ดีกว่าเหรอเพราะนั้นเราก็เอาสิ่งที่เขาคุยกับเราในเชิงของ Investor เรามาสร้าง value added ให้พื้นที่ตรงนี้มันสามารถรองรับเขาได้ไหมหนึ่งเป็นโอกาสสำหรับคุณในการเข้าสู่ตลาดไทยและเข้าสู่การขยายตลาดสู่ภูมิภาคอาเซียนที่เป็น mainland นะสองเป็นโอกาสที่ทำให้คุณสามารถมีส่วนเล็กน้อยเท่านั้นเองที่ ยังดีกว่าไม่ทำเลยในการมองหา innovation แบบใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นและ fit in กับคนที่เป็นเอเชียแบบนี้นะเราใช้สิ่งเหล่านี้ไปตอบโจทย์กับเขากับการ commitment ว่าพื้นที่นี้จะทำให้คุณเจอกับโอกาสทั้งสองแบบโอกาสที่หนึ่งก็คือการเข้าสู่ตลาดสองการมอง innovation ใหม่ innovation ใหม่เกิดไหนเกิดจากสิ่งที่รัฐบาลให้ดีป้าไปสร้าง digital startup เนี่ยดีป้าสร้างกองทัพนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นหนึ่งในแรงจูงใจ เพื่อให้คนที่เขาเป็นคนทำพวก immediate innovation เนี่ยหรือ large firms หรือ global firm เนี่ยมามองดูว่าเออมันพอจะมีโอกาสที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้กลายเป็นระดับของ scalable หรือตลาดต่างประเทศได้ไหมแค่หนึ่งรายในสตาร์ทอัพที่เราสร้างหนึ่งในพันเนี่ยมันก็สามารถทำให้เขาเหลียวหลังมองแล้วเพราะเขาคือลูกค้าและคู่ค้าในขณะเดียวกันถ้าสตาร์ทอัพโตก็ใช้แพลตฟอร์มเขาถ้าสตาร์ทอัพสามารถทำงาน matching ได้ก็เกิดเป็นคู่ค้าการดำเนินการธุรกิจเขาก็เติบโตในภูมิภาคได้นี่คือกลไกนี่คือวิธีการในการดำเนินงานนะพอเราเรามองภาพแบบนั้นสิ่งที่เขาต้องการในประเทศไทยนอกเหนือจากนี้อ๋อพื้นที่เป็นส่วนหนึ่ง regulation เป็นส่วนหนึ่ง security เป็นส่วนหนึ่งพอมาถึงเรื่องคนเราถึงได้พยายามลงไปทำงานในพื้นที่เอ้ยมันมีกี่มหาวิทยาลัยเราคงจะทำให้มหาวิทยาลัยสอนแบบเดิมไม่ได้ค่อยๆให้มหาวิทยาลัย transform แล้ว fit in กับสิ่งที่ขาดเมื่อกี้นี้ ไม่ว่าจะเป็นคนทางด้าน ไอ โอ ที Mechatronics ไม่ว่าจะเป็นระดับปริญญาตรี Higher Education หรือเป็นระดับอาชีวศึกษาเราก็พยายามทำให้สิ่งเหล่านี้ค่อยๆเปลี่ยนผ่านเอาคนที่อยู่ในบริบทเดิมมาทำงานเพื่อให้คนเหล่านั้นพร้อมแล้วเราไปบอกกับคนเหล่านั้นว่าเอ้ยถ้าคุณจะมาอยู่ผมพร้อมที่จะเป็นช่องทางทางการตลาด ผมพร้อมที่จะมีกองทัพหนึ่งจะกลายเป็นตัว think tank หรือคนทำงาน Innovation ควบคู่กับแพลตฟอร์ม หรือควบคู่กับเทคโนโลยีที่คุณมี และขยายผลต่อในพื้นที่นะครับ สาม เรามีกำลังคนที่ดูเหมือนจะน้อย แต่ก็เริ่มที่จะพัฒนาให้ fit in กับสิ่งที่คุณต้องการ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราไปบอกเขา แล้วก็เอามาทำงานในพื้นที่ สามสิบ ไร่เล็กๆ เราไม่ต้องการใหญ่โตและนักหนา เราแค่ต้องการแค่นี้ว่าทำยังไงดีเขาเหลียวดูเราหน่อยว่าเอ๊ะมันมีโอกาส มันมี potential มีความพร้อม แล้วก็ invest ลงมาจากจุดเริ่มต้นนะครับ เพราะว่าเรามองภาพว่าการลงทุนในสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะอยู่บนโลก non physical นะแต่มันอยู่บนพื้นฐานที่เพียงแค่หนึ่งบริษัทประจัดตั้ง innovation มันทำให้ non physical กับ physical link เข้าหากันเข้าสู่ภาคการใช้งานได้นะอันนี้ยังไม่รวมการลงทุนในอุตสาหกรรมอื่นที่เกิดขึ้นที่เป็นตัว physical ที่เขาจะต้องต่อรองกับเรา แล้วก็คุยกับเราในพื้นที่นะครับตึกแรกเนี่ยเราก็จะเป็นตึกเขาเรียกว่าตึก startup เพื่อให้สตาร์ทอัพเนี่ยเกิดการสร้างเขาเรียกว่า community เกิดขึ้นนะครับถามว่าไม่ไปหรอกแต่เต็มแล้ว เพราะคนที่เขามองภาพเห็นตลาดและโอกาสในการเติบโตของกลุ่มสตาร์ทอัพที่ไม่ได้ให้บริการอย่างเดียวเนี่ยเขาต้องการทำงานกับภาคอุตสาหกรรมมันมี แล้วก็เป็น strength ของประเทศไทย อันที่ สอง เราบอกว่าถ้าอย่างนั้นตึกที่ สอง ที่กำลังจะเริ่มดำเนินการประกาศและก่อสร้างอยู่เนี่ยเป็นตึกที่สตาร์ทอัพกับเขาเจอกัน เราเรียกว่าตึกเขาเรียกว่า Digital Innovation Center สมัยก่อนเมื่อ สาม ปีที่แล้วเนี่ยเรามองภาพเขาเรียกว่า ไฟว์ จี Application Lab ตึกนี้จะต้องมีตัว ไฟว์ จี Application Lab ไม่ได้มองเรื่องโครงสร้างพื้นฐานของ ไฟว์ จี แต่มองการใช้ประโยชน์ของ ไฟว์ จี หรือในอนาคตจะเป็น หก จี ต่อไปก็แล้วแต่นะครับ สอง ต้องมี Mathematics Lab หรือในภาษาที่เราเรียกว่า Big Data Lab Mathematics Lab เพราะข้อมูลของเมืองไทยยังเป็น Mathematics เป็น Statistics อยู่นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราก็เรียกว่า Big Data Lab สาม Software Convergence ซอฟต์แวร์ที่จะต้องกลายเป็น High Value Added Software เพื่อที่จะไปเชื่อมโยงกับตัวที่ สี่ ที่เรียกว่าตัว Hardware Design เพราะฉะนั้น Hardware Design ก็จะเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่เราสร้างไว้ในตึกที่ สอง นี้นะครับ แล้วตามด้วยอุปกรณ์ ไอ โอ ที ไอ โอ ที คือ Internet of Things สิ่งเหล่านี้คือ core เทคโนโลยีที่เกิดขึ้น พร้อมกับพื้นที่หนึ่งประมาณ หมื่น ตารางเมตร ที่เราเรียกว่า Maker Space เพื่อเอาสิ่งเหล่านี้ที่เป็นซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์หรือเป็นข้อมูลเนี่ยผสมผสานกันโดย embed เข้าไปเรียบร้อย แล้วก็มีการพัฒนาให้ชาญฉลาดขึ้นโดยการใช้ เอ ไอ ไปทำงานการพัฒนาต้นแบบที่เรียกว่าตัวสินค้าต้นแบบเนี่ยได้จริง เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่เรียกว่า Maker Space มันไม่ใช่ Maker Space เล็กๆหมื่นตารางเมตร รถสิบล้อแทบจะเข้าไปได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia ตึกนี้เลยกลายเป็นตึกที่บอกถ้าคุณมา เรามีกองทัพสตาร์ทอัพที่เริ่มสร้างปีละ ห้าสิบราย หกสิบรายแล้วเราพยายามทำให้เขามีความเข้มแข็งขึ้นเนี่ยจะมาทำงานกับคุณในตึกนี้ แล้วก็สามารถรังสรรค์นวัตกรรม แล้วเกิด Ecosystem ขึ้นทันที แต่นี่ไม่รวมถึงเรื่อง regulation นะ ที่กำลังพูดเรื่องของการ spare สภาพหุ้นเรื่องของการที่พยายามทำให้สงวนไว้กับคนไทย การเปิดโอกาสในเรื่องของการทำ sandbox นั่นคือองค์ประกอบที่เมืองไทยต้อง move และทำให้ทัน ตึกที่สองเนี่ยก็จะกลายเป็นตึกที่มีพื้นที่ประมาณสัก สี่หมื่น กว่าตารางเมตรนะครับ เมื่อเขาจับมือกันได้ทำธุรกิจสร้าง prototype product หรือ innovation ขึ้นได้จากการทำแบบ immediate innovation เนี่ยจะเป็น copy development การจับมือการถ่ายทอดเร็ว ก็ไปวันหนึ่งโตขึ้นทุกๆบริษัทใน cycle ก็ต้องการเติบโต ตึกที่ สาม ก็เรียกว่า Startup Go Global หลาย ๆ ครั้งก็คนอยากเห็นว่ามันจะมี Go Global ไหม มันก็แค่เชิง physical เขาอาจจะมี Headquarter เอช คิว ใน Bangkok หรืออยู่ไหน แต่ขอให้มีตึกนี้สักตึกหนึ่ง เราอยากเห็นใช่ไหมล่ะว่านี่มันเป็นตึกที่เหมือนกับ Silicon Valley เพราะนั้นนี่มันก็เหมือน Silicon Valley ที่หนึ่งที่มันมีบริษัทสตาร์ทอัพที่เป็นทั้งไทยและเทศอยู่ในตึกนี้พร้อม Go Global ถามว่าจะมีใครไปอยู่ถึงบอกไงตึกแรกยังไม่ทันเปิดก็เต็มแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอย่าเพิ่งไปคิดลบแต่ต้องคิดบวก แล้วพยายามสร้างให้มันเกิดเมืองไทยมันต้องสร้างด้วยกันไม่ใช่หมดแต่ซ่อม แล้วตึกสุดท้ายเนี่ยมันคือตึกทดลอง ตึกแข่งขัน การจะสร้างให้เกิด traffic คนมีของอ่ะมันก็ต้องมาโชว์ของ คนมันมีเทคโนโลยีก็ต้องมีเทคโนโลยีโชว์ เราคงไม่อยากจะจัด เลินจัดงาน exhibition ใช้เงินงบประมาณไปเรื่อยๆ แต่ถ้ามีที่เขา launch แถลงเปิดเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น จับมือกันมาแล้วทำแพลตฟอร์มบริษัทนี้ ก็ตึกนี้เป็นตึกที่เขาจะ launch แถลงเทคโนโลยี สมัยก่อนเราเคยเห็นคนแถลง mobile phone รุ่นใหม่ๆใช่ไหมที่นี่อาจจะในอนาคตแถลง robotic รุ่นใหม่ แถลง device ตัวใหม่ แถลงซอฟต์แวร์ตัวใหม่ หรือแม้แต่การมี competition ระหว่างซอฟต์แวร์กับซอฟต์แวร์ หรือมี competition ระหว่างฮาร์ดแวร์กับฮาร์ดแวร์ก็ possible นะเพราะนั้นก็คือ community หนึ่งที่จะทำให้เกิดการทำงานทางด้านเขาเรียกว่า product and service design ที่นี่นั่นเองนะครับ วิธีการของการสร้างเนี่ยมันคือ หนึ่ง กองทัพที่มีสตาร์ทอัพเราเรียกว่าระบบที่เรียกว่าจะเรียกว่าการทำยังไงให้เกิดกองทัพอุตสาหกรรมใหม่นะสองเรามีกลไกที่จะทำให้เขา nurturing ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็น acceleration เอ่ย incubation ซึ่งดีป้าไม่ได้ทำเอง ใครอยากทำทำไปเราส่งเสริมให้ทำแต่ขอให้มันเซตอยู่ในระบบนะสามมันมีตัว Inter วี ซี ที่เขาพร้อม เราถามว่ามันมีอยู่แล้วเงินเยอะแยะไปหมดเลย แต่มันไม่มี Inter วี ซี มาดำเนินการในเมืองไทยนะในการเอื้อประโยชน์ที่จะสเกลต่อนะครับสี่เรามีพื้นที่ให้เขาสามารถเจอกันกับพวก global แล้วสามารถที่จะ matching innovation ที่เขาเกิดขึ้นพันหนึ่งได้ไปชิ้นหนึ่งนี่ก็มูลค่าเท่าไหร่นะเหมือนกับว่าถ้าอยู่ดีๆมีคนลงทุนมาไปพันหนึ่งผมคิดว่างบมาที่ลงไปแล้วมันทำให้เกิดมูลค่าพันล้านเหรียญสหรัฐได้เนี่ยโอ้มันมหาศาลในการที่จะมี อาร์ โอ ไอ เพราะฉะนั้นตัว scalable อย่างนี้มันมากกว่า exponential line เนี่ยมันทดแทนการจ้างงานการดำเนินงานในประเทศได้ตั้งเยอะนะครับเรามองภาพอย่างนี้ว่าถ้ามันมีการพัฒนาที่นี่นะครับรายได้ก็จะเข้าสู่ประเทศ การจ้างงานก็จะเกิดเข้าสู่ประเทศ ความน่าสนใจก็จะเกิดสู่ประเทศนะความเชื่อมั่นของนานาชาติเป็นเรื่องสำคัญมากต่อการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจ ทั้งในอดีตและก็ในอนาคตนะครับสองโอกาสในการทำธุรกิจหรือโอกาสในการขยายผลของประเทศ ทั้งที่เป็นเขาเรียกว่าไทย citizen ก็จะเกิดการปรับเปลี่ยนและไม่เสียเปรียบดุลชำระเงินทางด้านเทคโนโลยี สาม โอกาสในการทำการค้าในเวทีโลก ที่เรียกว่าการเปิดการค้าแบบเสรีเนี่ยมันต้องยอมรับว่าโลกดิจิทัลเนี่ยถึงเขาไม่มาอยู่ที่นี่ไม่มาทำที่นี่เขาก็อยู่ที่อื่นและทำธุรกิจที่นี่อยู่ดีนะครับ สี่ มันเกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยี ซึ่งเมืองไทยเนี่ยไม่มี สิ่งเหล่านี้คือองค์ประกอบทั้งหมดที่พื้นที่นี้จะทำให้เกิดนะครับเราดูแล้วว่าตรงพื้นที่นี้มันพร้อมทั้งในเรื่องของ transportation ในเรื่องของ community มันก็คงจะมีหลาย ๆ องค์ประกอบหลายพื้นที่ ความจริงก็มีหลาย ๆ คนก็พยายามทำในกระจายด้วย แต่ว่าเวลาต่างชาติดูเนี่ยสมมติเราเชิญบริษัทหนึ่งไป ถ้าเป็นบริษัทจีนที่ถึงขนาดดู location นะดูพื้นที่นะ บริษัทฝรั่งเขาก็อาจจะมองหน่อยว่าเออมันดูน่าจะมีความปลอดภัยไหมมันมี communication มันมี infra ไหม ซึ่งตรงนี้มันพร้อม สิ่งเหล่านั้นเนี่ยดีป้ามองเนี่ยรัฐบาลมองผมเชื่อว่าที่เขาจะต้องพาครอบครัว พาเขาเรียกว่าสมาชิกมาอยู่ด้วยนะครับพร้อมในเรื่องของ entertainment พร้อมในเรื่องของ education ที่ไม่ว่าจะเป็น international school ไม่ว่าจะเป็น university นะครับพร้อมในเรื่องของการท่องเที่ยวที่พื้นที่ใกล้นะครับแล้วก็พร้อมในเรื่องของ food and beverage ที่เขาสามารถมา enjoy ชีวิตที่นี่ได้ สิ่งเหล่านี้มันคือ location ที่เราต้องคิดองค์ประกอบพร้อมๆกัน ซึ่งสิ่งเหล่านั้นดีป้าไม่ได้ทำแต่คนในพื้นที่ทำให้มันเกิดเรียบร้อยแล้ว เราแค่ไปเติมเต็มในสิ่งที่เขาต้องการเท่านั้นเองครับ